พอแล้วที่นี่ไม่ใช่โรงละคร ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับก็อย่างที่เพื่อนบอกไม่มีใครปลุกมานะครับ เรามาด้วยความเตรียมใจหรือเปล่าครับเนี่ย ใจนะครับ ขอเสียงคนไม่เอาเผด็จการหน่อยครับ โอเคครับผมก็จะ ขอเล่าประสบการณ์นะครับการที่ได้ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน2ประเทศนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับแต่ว่าจะเปรียบเทียบดูว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนกันนะครับประเทศแรกที่ไปนะครับผม Facebook YouTube Google นะครับ แม้กระทั่งไลน์เข้าไม่ได้นะครับ เราอยากจะเห็นตัวเองเป็นแบบนั้นไหมครับจู่ๆขึ้นมาเข้า Facebook ไม่ได้นะครับเพราะมีการสอดส่องจากรัฐบาล เอาไหม ไม่เอา อีกประเทศหนึ่งนะครับ มีความเสรีมากไม่ว่าจะเล่นโซเชียลมีเดียด้านใดก็ได้แสดงออกทางในเรื่องของการเมืองเสรีภาพทางการเมืองได้หมดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ชอบประธานาธิบดีของเขามากแค่ไหนแต่ก็ไม่มี การทำรัฐประหารสำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับนั่นคือความแข็งแกร่งทาง ประชาธิปไตยของเขาเราแบบไหนครับ แบบหนึ่งหรือแบบสองครับ แล้วก็ ถามว่าอย่าอ้างนะครับว่าประเทศเราเป็นประชาธิปไตยเพราะอะไรมันนำหน้าไปแล้ว250เสียง มันแปลไหมครับ ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับว่ามีคนเยอะมากก็ขอบคุณนะครับที่มากันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณมากครับ มมสเราก็ถือว่าเป็น เขาเรียก มีจุดยืนเหมือนกันนะครับ จุดยืนของเราคืออะไรครับไม่เอาเผด็จการถูกไหมครับ แล้วก็ ขอดูป้ายครับ ทางนี้ก่อนนะครับ อะไร We will pass away together นะครับเราจะอะไรนะฮะลองอ่านนะครับ เราจะผ่านไปด้วยกันไหมไม่ใช่นะ
We will pass away together ผู้นำโง่เราจะตายกันหมด
ครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอยากจะฝากว่า Democracy is for all, not for dictators. ประชาธิปไต สำหรับทุกคนนะครับ ไม่ใช่เผด็จการนะครับผมไม่ใช่สำหรับเผด็จการนะครับ ให้ทุกคนพูดตามกันนะครับ Democracy is for all, not for dictators. Get out, dictators!
ขอเสียงตบมือให้กับท่านไอเจมส์นะครับ โอ้